คาเฟ่ส้มตำแปลว่าอะไรเหรอฮะ
ครับก็เป็นร้านส้มตำในบรรยากาศเดียวกับคาเฟ่เหมือนที่คนเมืองกรุงปัจจุบันเนี่ยชอบเข้าไปนั่งทานไปถ่ายรูปกันผมก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีร้านส้มตำที่อร่อยๆแต่อยู่ในบรรยากาศดีๆเป็นห้องแอร์เย็นๆสามารถถ่ายรูปได้ร้านเราจะบรรยากาศสบายๆ
อืม นั้นไม่ใช่
แสดงว่ามีมุมให้เช็คอินเยอะแยะไปหมด
ครับ เยอะแยะเลยครับอื้
โอ น่ารักเหมือนพวกเนี่ยอย่างเงี้ยมีน้ำดื่ม
ม
อ๋
จะเป็นเหมือน
ใช่
อ
ร้านกาแฟ
มี drink มี drink ก็คือเป็นเป็นที่ที่ทานส้มตำแต่ว่าแบบไลฟ์สไตล์แบบชิค
ชิ
คาเฟ่
อ
ลๆใช
ใช่
ๆอื
่
ืม
ครับ
มอ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีเมนูอะไรมาโชว์กันบ้างและเห็นบอกนะฮะว่าวันนี้มีเมนูพิเศษที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่รายการต้มยำอมรินทร์ของเราด้วย
ใช่แล้วอ่ะอ่ะเมนูไหนก่อนดี
ใช่ครับ
ครับผม
คะ
ถ้างั้นเราไปที่เมนูพิเศษกันก่อนเลยดีไหมฮะ
อ่าเมนูพิเศษ
ได้ครับเมนูพิเศษเมนูแรกนะครับที่มาเปิดที่รายการนี้เป็นรายการแรกเอ่ออันนี้คือยำหมูกรอบ
ครับผม อืม
เป็น
ยำหมูกรอบ
หมูกรอบสูตรพิเศษจากฮ่องกง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
พิเศษยังไงอะคะ
ใช่ เมนูนี้เชฟคนฮ่องกงเป็นคนคิดสูตรให้แล้วเราก็นำมาจัดสรรผสมผสานกับอาหารอีสานเพื่อให้ไม่มีความเลี่ยนหรือความเค็มจนเกินไป
อืม
อ่าแล้วถูกปากคน
อืม
ถูกปากคนไทยด้วยใช่แล้วกรอบกรอบตลอดเวลายังไงก็กรอบครับ
ไทยด้วยรสจัดแบบนี้ คือราดน้ำยำแล้วก็ยังกรอบอยู่
ก็ยังกรอบครับ
ว้าว
อืมมันจะมีมีบางคนพอได้ยินคำว่าแบบเป็นแบบ
อุ๊ยอุ๊ย
คาเฟ่ส้มตำส้มตำสไตล์คาเฟ่ก็นึกในใจว่าแบบเอ๊ะแล้วเรื่องของรสชาติล่ะเรามีการปรับเปลี่ยนให้มันแบบทานง่ายหรือว่าแบบไม่เลยแซ่บขั้นสุดฟาดขั้นแรง
ใช่
แซ่บค่ะ
แซ่บ
แซ่บใช่ไหมฮะ
แซ่บใช่เลยใช่เลย
สุดๆครับ <laughs> ทั้งแซ่บทั้งนัวเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะยังไงร้านส้มตำคุณคาดหวังจะต้องทานแซ่บๆ
ต้องแซ่บ
ใช่
มันต้องถึงลูกถึงคนต้องเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
นี้ซึ่งร้านนี้ถึงบรรยากาศจะคาเฟ่คาเฟ่นะแต่รสชาติยังคงเอกลักษณ์ของส้มตำนะคะ
เฮ้ยหมูกรอบดีงามมากเลยไม่ไหวแล้วอะ
ดีงามเลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวหนูจะวิ่งไปชิมถัดมาตรงนี้หน้าตา
อ่ะ กินไปเลย ถัดมา
อันนี้จะเป็นยำทะเลรวมค่ะจะมีเราจะใส่ไหลบัวด้วยแล้วก็จะมีตัวน้ำปลาร้าที่บอกว่าถ้าคนไม่เคยทานอ่ะพอทานไปแล้วก็คือ
ปลานัวๆอ่า ทานได้
ทานได้เลยใช่
บางคนเขาบอกว่าปลาร้าเหม็นจัง
ทำไมอะคะ
มันไม่เหม็นค่ะมันเป็นปลาร้าที่ที่เราสั่งมาแล้วเราผ่านการพาสเจอไรส์แล้ว
เลย อ๋
ปลาร้า
ใช่
อ
ไม่เหม็นมันจะแบบมันจะคักบ่ล่ะ
แต่มันคักค่ะ
มันก็นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คักแน่นอน
ใช่
ไอ้ฝ้ายมึงชิมสิถ้าไม่คักนี่
ขอ ขอแอบดูอันนี้เป็น
อันนี้เป็นแจ่วบองค่ะ
แจ่วบองครับ
เป็นแจ่วบองซึ่ง
แต่อันเนี้ยจะเป็นเมนูที่ทานกับหมูหมูหมูพวงของเรา
ลองชิมเมนี่ให้หน่อยฝ้ายยำทะเลนี่
อาจิม
พี่อ่านเป็นไงมั้งคะหมูกรอบ
ชิ้นที่สามมาจ้ะ นั่นคือคำตอบ
โอ้โห
อร่อยมากอร่อย
อร่อยมาก
อื
มากอร่อยมาก
มเอ้ยปลาร้าไม่เหม็นจริงๆพี่
ไม่เหม็นใช่ไหมคะ ใช่แต่มันจะนัว
โอ้ย แซ่บ
คักไหมคักไหม
ใช่ไหม
คากโลด โอ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตเพราะอยากชิมอันนี้มากเลยอ่ะ อยากกินปลาแดกบองเนี่ย
ได้เลยครับ
อ่า
หนู
นี่ไงแตงกวานี่นี่หนูอ่าจ้วงลงไปในปลาปลาแดกบอกใช้คำว่าจ้วงนะคะ
หนู หนูจะเอานิ้ว
ให้รู้ว่าเป็นคนกรุงเทพแท้จ้วงลงไปเลยลูก
อืม อร่อยมาก ไม่เหม็นเลย
ใช่ไหม
หอมเครื่อง นัว เอาข้าวเหนียวโจ๊กนี้จบเลย
หน้าตาดูดีมีความทันสมัยมีความแบบ
อืม
เก๋ๆอะแต่พอพูดถึงเรื่องของรสชาติแล้ว
แซ่บเวอร์ค่ะ
เออ
confirm สายปลาแดกอย่างเรา
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ดค่ะพอเข้าปากซอยไปร้านอยู่ขวามือเลยค่ะจะเห็นร้านเลยใช่
ครับ ใกล้ๆหาง่ายๆเลย
ใช่ค่ะประมาณห้าสิบเมตรเลยใช่ค่ะ
โอ้ใกล้ปากซอยมาก
ใช่
ใช่
เปิด
อ่ะพี่อ้วนถามว่าเปิดกี่โมงนะครับ
เปิดกี่โมง
สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์